ด้วยความที่ไทยแลนด์แดนสยามของเราเนี่ยเป็นประเทศที่มี สาม ฤดู คือฤดูร้อน ร้อนมาก และร้อนดั่งนรก ก็ไม่แปลกใจเลยที่ไอศครีมจะเป็นของหวานยอดฮิตในประเทศของเรา ด้วยความที่มันทั้งเย็นสดชื่นช่วยดับร้อน บวกกับรสชาติหวานๆที่แสนชื่นใจของมันอีก แล้วเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่าใครคือบุคคลแรกที่คิดค้นไอศครีมขึ้นมา แล้วประวัติความเป็นมาของมันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างคิดกับช่องเป็ดตกงาน รายการที่จะมาให้เครดิตผู้คิดค้นชิ้นงานต่างๆกันนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าประวัติของไอศครีมเนี่ยมีอยู่หลายสำนักมากๆ ด้วยความที่มันถูกคิดค้นมานานตั้งแต่ก่อนคริสตศักราชอีกเนี่ย ข้อมูลที่ได้มาก็อาจจะไม่ตรงกับที่เพื่อนๆรู้มาก็ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่ามามากกันเลยนะ และถ้าใครอยากเพิ่มเติมอะไรก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย โอเค เข้าเรื่องกันเลยละกัน ถ้าจะเล่าถึงประวัติของไอศครีมเนี่ยก็ต้องย้อนไปเมื่อ สองร้อย ปีก่อนคริสตศักราชอีก เขาว่ากันว่ามีชาวจีนในยุคสมัยของกษัตริย์ทังแห่งราชวงศ์ซางเนี่ยเขาได้ผสมแป้งนมวัวนมแกะหรือนมควายเนี่ยแหละ แล้วก็บวกกับการบูน แล้วก็อัดแท่งใส่เหล็กแช่แข็งเอาไว้ให้มันแข็งตัวแล้วค่อยนำมากิน ตัดภาพข้ามมาช่วง ห้าสิบสี่ถึงหกสิบแปด ปีก่อนคริสตศักราช ซึ่งก็ไม่ได้เชื่อมโยงกับชาวจีนที่เราไปเมื่อกี้แต่อย่างใด คิงเรโนแห่งอาณาจักรโรมันเนี่ยก็สั่งให้เหล่าไพร่ทั้งหลายไปขุดน้ำแข็งมาจากถ้ำเพื่อนำมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ผลไม้ในการกินเป็นของหวานสดชื่นใจ แต่เดี๋ยวก่อนหลายคนอาจจะอิ่วกษัตริย์เอาน้ำแข็งมากินได้ยังไง เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราหลายๆคนก็รู้อยู่ว่าน้ำแข็งแล้วก็หิมะเนี่ยมันเต็มไปด้วยความสกปรกและเชื้อโรคมากมายที่สะสมมาเป็นร้อยเป็นพันปี ถึงขั้นที่ว่าพวกฝรั่งเมืองหนาวเนี่ยเขาเอาหิมะไปละลายในไมโครเวฟแล้วน้ำมันออกมาเป็นสีน้ำตาลประหนึ่งคลองแสนแสบบ้านเรากันเลยทีเดียว แต่ความเห็นส่วนตัวของลูกเป็ดเนี่ยด้วยความที่สมัยนั้นมันเป็นยุคตั้งแต่ก่อนพระเยซูจะเกิดอีกอะเนาะโลกของเราอาจจะไม่ได้มีความเจริญหรือว่าเทคโนโลยีอะไรมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยมลภาวะมันก็น่าจะยังไม่เยอะเท่าทุกวันนี้หรอกหิมะในวันนั้นก็เลยอาจจะยังสะอาดแล้วก็กินได้อยู่ละมั้ง เอ๊แต่ว่าถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยก็แสดงว่าคนสมัยก่อนเขาก็เพาะเหล็กพอตัวต่างกับพวกเราในปัจจุบันที่เป็นไอ้ขี้แพ้ กินอะไรนิดอะไรหน่อยเนี่ยก็ปุดปาดกันแทบไม่ทันแล้ว โอเค กลับเข้าเรื่องกันก่อน หลังจากที่เล่าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณเนี่ยชอบกินของเย็นๆชื่นใจมาตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีตู้เย็นด้วยซ้ำ เรียกว่าไอศครีมเนี่ยมีต้นกำเนิดมาอย่างยาวนานมากๆเลยทีเดียวแต่การเผยแพร่ครั้งแรกของไอศครีมเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มต้นในช่วงคศหนึ่งสองห้าสี่ถึงหนึ่งสามสองสี่ที่ผ่านมานี่เอง เมื่อนักเดินทางชาวอิตาลีนามว่ามาโคโปโลนำวิธีการทำไอศครีมจากจีนกลับไปยังยุโรปและปรับสูตรจนกลายเป็นเจลาโต้อันโด่งดังที่เราเคยลิ้มลองกันในทุกวันนี้นั่นเอง และหลังจากนั้นไม่นานแต่ก็เรียกว่าสักพักใหญ่ๆ ฟรานเชสโก โปโกปิโอ เดโกเตลี โอ้ my god ชื่อยาวมากออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยเขาได้เปิดร้านชื่อคาเฟ่โปคอปซึ่งก็คือร้านขายเจลาโต้ขึ้นเป็นครั้งแรกที่ปารีสฝรั่งเศสในปี หนึ่งห
1 16หกแปดหก ซึ่งคนที่จะได้ลิ้มรสชาติแห่งความอร่อยสุดล้ำเกินบรรยายเนี่ยแน่นอนว่าก็มีแต่พวกชนชั้นสูงในสมัยนั้นเท่านั้นแหละที่มีโอกาสได้สัมผัส ก็นะ ไอ้ชาวไพร่แบบเราๆเนี่ยก็ไม่เคยจะสัมผัสอะไรดีๆแบบคนชั้นสูงพวกนั้นหรอก และถ้าจะถามว่าไอศครีมมันแพร่ไปทั่วโลกได้ยังไงก็คงเดาได้ไม่ยาก เพราะของส่วนใหญ่ที่ดังไปทั่วโลกได้เนี่ยมันต้องผ่านประเทศแห่งเสรีภาพอย่าง อย่างอเมริกานั่นเอง โดยไอศครีมเนี่ยถูกเอาเข้าไปยังอเมริกาช่วงราวๆคศหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ที่ผ่านมานี่เอง ซึ่งนี่ล่ะก็คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ปุถุชนคนธรรมดาแบบเราๆเนี่ยได้มีโอกาสลิ้มลองรสชาติแสนหวานสุดอร่อยของไอศครีม หลังจากนั้นไอศครีมก็เริ่มโด่งดังขึ้นเรื่อยๆจนแถวๆปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งหกหลังการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้เกิดการคิดค้นเครื่องทุ่นแรงต่างๆมากมาย ซึ่งเครื่องทำไอศครีมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้น และนั่นยิ่งทำให้ไอศครีมยิ่งทวีคูณความโด่งดังกระจายความอร่อยไปทั่วโลกได้ง่ายขึ้น บวกกับมีการคิดค้นไอศครีมสูตรต่างๆเพิ่มขึ้นอีกมากมายกันเลยทีเดียว โดยในทุกวันเนี่ยเราสามารถแบ่งไอศครีมได้ออกเป็นอีกห้าประเภทหลักๆนั่นก็คือไอศครีม เจลาโต้ ซอเบต เชอร์เบต แล้วก็ซอฟต์ครีม ถ้าจะให้อธิบายก็คือไอศครีมแบบที่เราหาเจอได้ง่ายที่สุดเนี่ยจะทำมาจากนมครีมแล้วก็น้ำตาล ส่วนจะใส่ไข่ด้วยไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละคน ส่วนเจลาโต้ซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดของชาวอิตาเลียนอ่ะส่วนผสมก็จะเหมือนกับไอศครีมปกติเนี่ยแหละ แต่จะใส่นมมากกว่าครีม แล้วก็ใช้วิธีค่อยๆปั่นช้าๆเพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสแบบครีมๆที่เข้มข้นแล้วก็เนียนนุ่มกว่า และที่ฉีกออกไปเลยก็คือซอเบต เพราะจะผสมแค่ผลไม้แล้วก็น้ำตาล โดยที่ไม่ใส่ผลิตภัณฑ์อะไรจากนมเลย รสชาติก็เลยจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆชื่นใจสุดๆ เลยกลายเป็นที่นิยมนำมากินคั่นระหว่างคอร์สอาหารเพื่อเปิดรสสัมผัสก่อนกินจานหลัก ต่อมาก็คือเชอร์เบต ซึ่งคือซอเบตคนเดิมเพิ่มเติมคือใส่นมแล้วก็ไข่ขาวแล้วก็เจลาติน ก็เลยมีเนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มกว่า แต่ก็ยังคงความเบาไม่หนักเท่าไอศครีม และสุดท้ายเลยก็คือซอฟต์ครีมสุดฮิตของพวกเรานั่นเอง ซึ่งเจ้าซอฟต์ครีมเนี่ยจะมีส่วนผสมเป็นครีมนมแล้วก็น้ำตาล แต่วิธีการทำเนี่ยจะแตกต่างตรงที่ต้องมีตู้ปั่นเฉพาะที่เรียกว่า soft cream freezer ซึ่งมันจะช่วยปรับระดับอากาศไม่ให้อากาศมากหรือน้อยเกินไปนั่นเอง และถ้าจะถามว่าไอศครีมเข้ามาในสยามประเทศของเราเมื่อไหร่นะหรอ ก็ต้องย้อนไปในสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยคนไทยเพิ่งรู้จักกับน้ำแข็งไม่นานเอง แถมขนาดน้ำแข็งอ่ะเราก็ยังต้องนำเข้าจากสิงคโปร์เลย เพราะเราไม่มีเครื่องทำน้ำแข็งของตัวเอง มันเลยกลายเป็นของแปลกที่หาได้ยากมากในเวลานั้น แต่พอเข้าสู่ช่วงรอห้าอย่างที่เราทุกคนรู้ว่าสยามประเทศของเราเนี่ยเริ่มได้รับอิทธิพลจากตะวันตก ก็เลยมีการนำไอศครีมเข้ามาด้วย ซึ่งอะไรที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีราคาที่แพงมาก คือต้องบอกก่อนเลยว่าในสมัยนั้นเนี่ยสยามเรายังไม่สามารถผลิตอะไรได้เองสักเท่าไหร่ ทั้งนมแล้วก็ครีมเนี่ยต้องใช้ของนำเข้าทั้งหมด ก็ไม่แปลกเลยที่มันจะแพงหูฉี่ขนาดนั้น ทำให้คนที่สามารถเอื้อมถึงความอร่อยได้ในช่วงนั้นเนี่ยมีเพียงแค่คนในวังเท่านั้นแหละ โดยไอศครีมที่เป็นที่นิยมในยุคนั้นเนี่ยเขาว่ากันว่ามันมีลักษณะเป็นเกล็ดแข็งจากมะพร้าวอ่อนแล้วก็ใส่เม็ดมะขามคั่ว และเพิ่งจะแพร่หลายมากขึ้นหลังจากมีการตั้งโรงงานน้ำแข็งในแผ่นดินสยามแลนด์ แต่ปัญหาหลักๆเลยเนี่ยคือมันยังมีราคาที่แพงมากจนชาวบ้านแบบเราๆเนี่ยยังไม่สามารถเอื้อมถึงอยู่ ก็เลยเกิดการคิดค้นสูตรใหม่ของไอศครีมขึ้น โดยชาวบ้านได้นำกะทิสดมาใช้เป็นวัตถุดิบแทน ทำให้ไอศครีมในสมัยนั้นเนี่ยมันมีลักษณะเป็นน้ำแข็งละเอียดไม่หวานมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมของดอกนมแมว
และต่อมาเนี่ยก็เกิดการปรับสูตรขึ้นเล็กน้อย โดยใช้กะทิสดผสมกับน้ำตาล แล้วก็เอาไปปั่นให้แข็ง จนมันมีเนื้อสัมผัสที่เป็นเกล็ดน้ำแข็งละเอียดจนสามารถตักใส่ถ้วยเป็นลูกๆได้ แล้วก็เอามากินพร้อมกับข้าวเหนียวลูกชิดลอดช่องมันเชื่อมแบบที่เราคุ้นชินกัน จนปัจจุบันเนี่ยก็เกิดการ create อะไรใหม่ๆจากไอศครีมกะทิกันอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการเอาไปโปะบนขนมปังก้อน ใส่ไว้ในมะพร้าวอ่อนหรือกะลามะพร้าวจนกระทั่งเอาไปผสมกับบิงซูเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นเรื่องราวของไอศครีมของหวานชื่อดังที่คนทั่วโลกต่างรู้จัก ถ้าใครชอบเรื่องราวต้นกำเนิดสิ่งต่างๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกเป็ดด้วยนะคะ และถ้าใครอยากรู้ต้นกำเนิดของอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลย วันนี้ก็ไปก่อนหน้า บ๊ายบาย